โอเคครับสวัสดีชาวแก๊งสุดปอกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับทำงานนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูการทำงานที่ไม่ได้พาไปดูมานานมากแล้วนะครับ <laughs> แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าวันนี้ทำงานเบื้องหลังโอน่าเป็นอย่างไรกันบ้างมีอัปเดตอะไรบ้างไหมเดี๋ยวจะพาไปอัปเดตกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีอัปเดตออฟฟิศใหม่ด้วยนะครับวันนี้ไปถ่ายทุ่งนานะครับผมก็เลยเอาของว่างให้เพื่อนก็จะมีการกินข้องกินข้าวกันนะครับผมก็เลยเอาขนมขนมกากมงกากหมูไปหงไปให้พงเพื่อนนะครับได้กงได้กินกันอย่างอารมณ์อร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะแต่วันนี้มีเปิดกล่องด้วยนะครับไปดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นผมบ้างนะครับผมใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็ทานข้าวด้วยขอให้ทานอย่างอร่อยอร่อย เลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
น้องไม่เอากล่องให้ด้วย
กล่องอะไรเหรอ
เอโอ
เอาไปด้วยเหรอ
เอาไปด้วยไปเปิดนู่น
พี่อาร์มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้อะไรอ่ะพี่อาร์ม
พี่ยัง power bank เอาใส่ไว้ในกระเป๋านี้ก็ได้แนะนำตัวกันหน่อยเดี๋ยวคนจะงงชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อน้องฝนค่ะ
น้องฝนชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องตุ๊กตาค่ะ
ตุ๊กตาชื่ออะไรครับ
ปิ่นโตค่ะ
ฝนคือใครครับ
ฝนคือ เอ อี ค่ะ
เออีตุ๊กตาครับ
ครีเอทีฟค่ะ
เยทีปิด
ฝึกงานครีเอทีฟค่ะ
ฝึกงานเยทีน้องปิ่นโตนะจ๊ะแล้วก็ข้างหลังนะครับอ้วนๆน้องตองนะครับ เออ ดีครับดีครับขออนุญาต vlog นะครับวันนี้ไม่ได้ vlog นานแล้ว
เดี๋ยว มันติดไฟไฟไม่สว่าง
เออ
ชั้นสอง
มึงไม่เรียนรู้อ่ะ
ดูดิกูถ่ายรูปมานี่ยังไม่ติดม่านนะถ้าติดม่านนี่คือห้องมืดเลยนะ
ไอ้ดิวมึงไม่ศึกษา
ไม่มันมัน มันเป็นมันเป็นไฟสามสีที่สว่างที่สุดแล้ว
ไม่ไฟอันเนี้ยมันเป็นไฟเฉพาะที่เว้ยไว้ส่องกรอบรูป
ไม่จริงอ่ะ จริงๆเอา จริงๆเอออ้าวแล้วมึงไม่เปลี่ยนเหรออันนี้เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
อันเนี้ยเหมือนว่าไว้ส่องที่ใกล้ๆไว้เดี๋ยวแบบว่าถ้าสมมติไฟอยู่อย่างงี้ระยะกำแพงอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยจะสว่างแต่เนี้ยฟุบลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยไฟไม่ถึงไม่ถึง
เออ อ๋ออันนี้อันเก่าไงที่กูบอกไง
เออ
มันใช้งานจริงไม่ได้มันคือไฟสองรูปโมนาลิซาเนี่ยไหม
เอออย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
โมนาลิซา
ไอ้เหี้ย
เอาไว้โชว์ของอ่ะ
พิพิธภัณฑ์น่ะ
อยากอาร์ตไงตอนแรกอยากอาร์ตไง
ไม่อาใช้งานใช้งานจริงไม่ได้
นี่ยังไม่ติดม่านนะถ้าติดม่านนี่คือห้องมืด
มืดตึบเลยนะใช้งานจริงไม่ได้
นี่แค่กูแค่ติดฟิล์มมาเนี่ยกระจกอ่ะ
สายตาเสียกันหมดอ่ะ
เออถ้าทำงานอะทำไม่ได้จริงเดี๋ยว
เออ
มันสว่างไม่พอ
มาไม่ได้เปิดกล่องนานนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาเปิดกัน
นี่
นั่นแหละ
รองเท้าเหรอ
สีเดียวไปเลย
อย่างนี้
คิดว่าเป็นหนังมังกรหรือหนังจระเข้
อ่ะอันแรกเป็นรองเท้านะครับเดี๋ยวอ่านข้อความก่อนสวัสดีครับพี่อาร์มติดตามตั้งแต่สมัยกินโค้กแข่งกันเลยนะครับผมแล้วก็ปลาดิบด้วยนะจ๊ะขอให้หน้าที่การงานรุ่งเรืองนะจ๊ะปลอจำไม่ได้ว่าใส่ไซส์อะไรฝากหลานด้วยกันนะครับผมรองเท้ามือสองเล็กๆอ่าเดี๋ยวขึ้นไอจีไปให้นะครับ
อืม เลยเรามาลุ้นว่าพี่อาร์มคือซินเดอเรลล่าตัวจริงหรือเปล่า
กูว่ากูว่าให้คนละมั้ง
เพราะว่าดูเล็กกว่าเท้าพี่อาร์มอยู่นะต้องลอง
รองเท้ามือสองเออไนกี้นะฮะ
ซึบ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยใส่ได้
ได้อยู่
แต่ก็พอได้พอพอได้พอได้
พอดีไป
พอดีพอดีพอดีก็ได้เลยพอได้
แต่ถ้าเผื่อถุงเท้าน่าจะ
แน่นเลย
หัว
แน่นเลย
หัวจะจิกแล้วอะ
เออว่ะใส่ไม่ได้นะครับทุกคนขอโทษด้วยนะครับเฮ้ยใครใส่เท้าสี่เอ็ดบ้าง
ไปตามหา ซินเดอเรลล่าไอ้เหี้ย
มึงตีเท่าไหร่
กูสี่สี่เลย
โอ้โหยี่นี่ตีแบบว่าเรือ
อ้าว ทาราใส่เท้ามา
อะไร เบอร์อะไร
สี่สิบสี่เอ็ด
เอ้ยมาลองดิมาลองดิมาลองดิไอพวกคนตัวเล็กดิ
จะเป็นคนที่เขาตามหาหรือเปล่า
เอาดิเอาดิ ลองดิโอ้โหแล้วใส่เสื้อบิกกี้ซะด้วยเหมือนก็มาทำงานสายหรอก <laughs> อ่าอ่าอ่าโอ้โหฟลุปเลยมั้ง
อุ้ย
ไปเลยมั้งถุงเท้าอีกหน่อยนึง
ใช่
เอาป่ะ
ให้ก็เอา
เอา <laughs> เอาฝากให้น้องทาราแล้วกันนะครับพอดีมากกว่าแล้วก็ใส่หล่อมากกว่าเออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูในไอจีแล้วก็อันไหนสวยเดี๋ยวจะซื้อ
แต่ต้อง ได้เลยอันนี้นี่หนูสารภาพเลย
อะไร
ดูดิถ้าอันไหนที่ของแปลกๆไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าหนูอะแกะไปแล้วแล้วหนู
เอาไหม ทำไมอ่ะ
แต่พี่อาร์มไม่เคยเห็นมาก่อนนะมันเวลามันพิมพ์ส่งมามันจะแบบเนี่ยมันเป็นชื่อหนูอะเหมือนในระบบมันเป็นชื่อกันอะ
อ๋อ อ๋อ ก็เลยแบบเป็นชื่ออองตองซะ
ใช่คิดว่าเป็นของตัวเอง
<laughs> อันนี้คือแปะให้ให้เพิ่มเหรอ
แปะแปะให้เหมือนเดิมให้พี่อาร์มแบบว่าแกะได้มี feel แกะใหม่
เออได้ได้เป็นเสื้อแจ็คโพปะเนี่ย
ใช่ปะ
ไม่ใช่เสื้อบอลอีกแล้วจ้าบอลคอปก นี่
จี บี Style
เออ สวัสดีครับผมแพ็คแป๊บเดียวครับผม <laughs> อ๋อไม่ใช่แจ็คแป๊บโฮ
แต่เป็นแพ็คแป๊บเดียว
อันนี้แพ็คแป๊บเดียวผมเป็นแฟนเพลงเอ้ยเป็นแฟนคลับพี่นะครับผมหยอกๆครับผมมุกเยอะเหลือเกินพี่ลองใส่ดูนะครับผมใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมทำช่องนะครับผมชื่อว่าแป๊บเดียวสตอรี่
แป๊บเดียว story
<laughs> แป๊บเดียวสตอรี่นะครับผมได้แรงบันดาลใจมาจากพี่ๆหลายเรื่องเลยนะครับผมทำให้ผมเอ่อกล้าทำช่องแล้วก็ลุยหลายๆอย่างนะครับอ่าแล้วก็แฮชแท็กสุดปอกนะครับผมขอบคุณมากๆละกันที่ส่งมาให้นะครับเดี๋ยวจะไปใส่ออกกำลังกายนะครับต่อไป พี่แอล
อุ้ยมีของหนู
อันนี้พี่โป่งใส
เฮ้ยดูดิผมใส่ได้อะไรอ่ะ
นี่ของพี่โป่งใสนะครับ
อุ้ยหนูมีจดหมายด้วยพี่อาม
คนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้เอาแซงแล้วก็แจนแจนด้วยกลับมาทำคลิป
เพราะว่าเป็นวัยรุ่นมันเหนื่อยมากช่วงนี้แบบว่างานมันเยอะเราก็เลยแบบว่าเอาเวลาที่เราเหลือน้อยนิดของเราไปพักผ่อนดีกว่า
ไม่ใช่แค่เอาแซง เอ โอ ก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> งานเริ่มเยอะก็เป็นอย่างนี้แหละ
ทุกคนเออใช่พองานมันเยอะขึ้นแล้วก็แบบว่าอยากทำนะทุกคนเราจะกลับมาทำดูนะเขาจดหมายเขาทำมาแบบถูกใจหนูมากเลยเออมีดาวด้วย
เอาสิเอาสิเอาสิอ่ะลองอ่านเขาฟังสิ
เขาบอกว่าถึงพี่แอลสวัสดีค่ะพี่แอลหนูชื่อนิวนะคะช่วงนี้งานคงหนักมากเลยใช่ไหมคะอุ้ยเขารู้ได้ไง
รู้รู้รู้
หวังว่าจะไม่เจ็บป่วยและมีความสุขในทุกวันนะคะพี่แอลคือผู้ส่งอิทธิพลให้หนูหนึ่งคนในชีวิตหนูเลย
อ่า ว้าวเป็นเรื่อง
เพราะหนูชอบสไตล์เด็กแนวของพี่มากเป็นตัวเองในแบบที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ love love พี่แอลรักและห่วงใยจากน้องนิว
โอ้ยนี่ต้องให้เป็นกำไรข้อมือ
ใช่แอลใส่บ่อยมากนะอะไรก็ตามที่แบบ
จริงของแฟนคลับที่ส่งมาให้คือแบบใส่ตลอด
ใช่
ไปงานโน้นงานนี้ก็จะใส่ให้นะครับ
คงใส่ได้อะไรอ่ะ
ใส่ได้
โปร่งใสเหมาะมาก
<laughs> เออสวยดีสวยดี
เหมาะมาก
ถึงพี่โป่งใสฝากพี่อาร์มบอกพี่โป่งใสด้วยนะครับว่า แล้วก็หายไปเลย <laughs> ไอ้นิวนี่กวนเหมือนกันนะไอ้นิวเออโอเคเดี๋ยวบอกโป่งใสให้นะครับเอาเรื่องของพี่อาร์มโอ
อุ้ย้
ยดูดันดูดัน
สวย
เหมือนเหมือนสร้อยพี่เลยนะครับนี่คล้ายๆคล้ายสร้อยพี่ถึงพี่อาร์มนะครับสวัสดีพี่อาร์มนะครับหนูชื่อนิว ohana เป็นยูทูบเบอร์กลุ่มแรกนะที่หนูติดตามรักและมั่นคงที่สุดไม่ว่าจะเศร้าหรือว่าจะเสียใจแค่ไหนเนี่ยหนูจะเปิดดูพี่ตลอดพี่เรียกสติหนูให้กลับมามีความสุขได้ทุกครั้งเลยเพราะว่า ohana ไม่ใช่แค่วิดีโอนะแต่เป็นเพื่อนที่เติบโตไปพร้อมกับหนูและหนูภูมิใจทุกครั้งที่เห็น ohana เติบโตขึ้นไปตอนนี้หนูกำลังจะเปิดร้านขายเครื่องประดับใน ไอ จี ค่ะชื่อร้านนี้เดี๋ยวขึ้นให้นะครับถ้าพี่อาร์มขึ้นหน้า ไอ จี หนูขอบคุณมากๆเลยขึ้นให้อยู่แล้วครับผมรักและเคารพนะจ๊ะจากน้องนิวน่ารักม มากแล้วมากๆนี่นะจ๊ะใครสนใจไปตำได้เลยอ่ะขอบคุณมากครับผมใครอยากส่งของให้ผมนะผมที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยวจะโปรโมทให้ฟรีๆเลยนะจ๊ะถ้าเกิดใครเปิดร้านอาหารร้านของกินหรือว่าร้านเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะจ๊ะแต่ขออย่างเดียวไม่เอาสิ่งมีชีวิตนะครับโอเควันนี้ทำงานกันต่อไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างไป โอเคครับเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายทำกันเลยนะจ๊ะถ่ายทำเสร็จเดี๋ยวพาไปออฟฟิศใหม่นะครับผมอันนี้ใหม่แบบล่าสุดแต่มีอีกคลิปหนึ่งที่อองตองถ่ายไว้เมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูอัปเดตกันก่อนว่าตอนนั้นเป็นอย่างไรและตอนนี้เป็นอย่างไรนะจ๊ะถ่ายเสร็จเข้าว่ากันโยก
อันนี้ก็คือการทำออฟฟิศใหม่ อันนี้พี่อาร์มก็ให้คนมาดูพื้นอยู่นะครับ อันนี้คือห้องสีส้ม อันนั้นคือห้องสีฟ้า เอ้ยน้ำเงินจริงจริง อันนี้สวยมาก ในที่สุดออฟฟิศเราก็มีห้องน้ำหลายห้องแล้วนะคะ ถือโอกาสอัปเดตครับ
นะครับ
สวยมากครับ
เป็นรูปเป็นร่าง
ใช่ อันนี้คือห้อง editor นะคะ
ทำงานที่แบบใช้สมองและใช้จินตนาการขั้นสูง
ทำไมถึงต้องเป็นสีส้มอ่ะพี่อาร์ม
สีส้มเขาบอกกันว่าจะทำให้จินตนาการฟุ้ง
ฮะ
คิดอะไรได้มากกว่าห้องทึบๆหรือว่าสีหม่นๆสีหม่นๆห้อง
อ่า
edit สีหม่นเพื่องานจะโฟกัส
อ่า
โฟกัสอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ใช่
แต่ห้องส้มคือจินตนาการ
โอ
แล้วก็จะบอกว่ามันจะดูร้อนไหมก็ร้อนนะ
้ ก็เปิดแอร์ เออ ก็เปิดแอร์ <laughs> อันนี้คือชั้นสองนะคะ ดูไฟเขาสิ
เออ มันติดไฟไฟไม่สว่าง เออ ชั้นสอง
มึงไม่เรียนรู้อ่ะ
ตอนนี้ก็มีห้องครัวด้วยนะคะ โอ้ my god แล้วทีวีตู้เย็นก็น่าจะอยู่ตรงนี้แน่นอน
แล้วประตูนั้นเปิดไง
มันเหมือนว่าตอนตอนแรกหนูก็สงสัย แต่ว่ามันเป็นซิงค์อยู่แล้ว เปิดสำหรับใส่ของแบบชำระล้างเฉยๆ ที่เห็นนะ บอกได้ไหมว่าตอนนี้จากร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรอ
ตอนนี้น่าจะประมาณ ห้าสิบ
ห้าสิบ
ครึ่งหนึ่ง
เออครึ่งเดียว
ที่เหลือก็เป็นเฟอร์นิเจอร์
ก็จริง เดี๋ยวเราจะแอลจะพาไปทัวร์ห้องพ็อปแป๊บหนึ่ง อันนี้คือห้องพ็อป ห้องพ็อปเนี่ยพี่ๆเขาก็ทำชั้นให้แบบว้าวซ่ามากเลยแอลจะไปทะลุตรงนู้น โอ้ my gosh อ้วนอะนี่เขาก็ทยอยเอาของพ็อปมาไว้ที่นี่กันแล้วนะทุกคน เยอะมาก อันนี้สูงและแอลว่ามันไม่ร้อน ส่วนตรงนี้เขาบอกว่าเขาจะทำเป็นที่วางเสื้อผ้ากัน ชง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 ก็น่าจะใส่เสื้อผ้าได้หลายตัว แล้วก็เข้าไปเลือกแบบนี้ชวิงชวิงอันนี้ก็คือแถวนี้แหละที่เขาเจอตุ๊กแกกันแต่ว่า น้องไม่น่าอยู่แล้วเพราะว่ามันร้อนอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ตอนนี้น่าจะเป็นซิงค์ล้างจานสำหรับ prop นะฮะ โดยเฉพาะอุ้ย รู้สึกดีใจแทน คนที่จะล้างจานคนต่อไป แล้วมันก็มาจะทะลุตรงนี้ชวิง อันนี้ห้องกล้องนะครับ อันนี้ห้องกล้องนะครับ ห้องกล้องครับ อุ้ยห้องกล้องใหญ่มาก มีอะไรให้ทำอีกเยอะปะ
ว่าพี่เขาก็เจ๋งไม่ต้องตลับเมตรแล้วอะ
หรือว่าเราซื้อไว้
เทคโนโลยี
ซื้อไว้เล่นดิ อ๋อ มันมีเลเซอร์เหรอคะพี่
ใช่ครับ
อ่า
เป็นอันนี้ผมวัดเป็นแบบว่าคูณกันมันก็คูณมันก็บวกให้เลย
อ่า อุ้ยแพงไหมคะ
Shopee หกร้อย
หุยซื้อมาเล่นซื้อมาเล่น
เพราะเมื่อก่อนอ่ะสองปีก่อนอันเป็นพันเดี๋ยวนี้
อ่า <laughs>
ไปไปไปฝนตกฝนตกเปียกเปียกเปียก ตกหนักเลยฮะวันนี้แต่ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอากาศร้อนมากๆตกมาทำให้ชื่นมื่นแล้วก็พอดีพอดีเลยถ่ายเสร็จพอดีเลยนะครับแล้วก็ตกเลยเออถือว่าดวงดีวันนี้เออเออเออ แต่ทีมพ็อปนี่สิ ชุ่มเลยเหรอ
ร่วมไหมครับพี่
แต่ <laughs> ก็คลายร้อนดี วงเลี้ยวไม่พอ สู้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 อ่ะระหว่างที่เขาขนของกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูออฟฟิศใหม่อัปเดตไปทางไหนแล้วปัจจุบันนี้นะครับผมที่ทุกคนได้ดูเมื่อกี้นี้ก็คือผ่านมาประมาณสองสัปดาห์นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูปัจจุบันบอกเลยว่าใกล้แล้วนะครับผมใกล้ที่จะย้ายเข้าแล้วนะครับเป็นออฟฟิศที่ดกดำนะครับ <laughs> ตะดาวเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะสวัสดีครับ
ไม่สว่างนะชั้นสองอ่ะ
มืดใช่ไหมครับเดี๋ยวกำลังไปเติมไฟอยู่
ค่ะ
<laughs> อ่านี่กำแพงส้มนะครับปูพื้นเรียบร้อย
สวยมากอ่ะ
ครับ
ป้าชอบสีดำมากเลย
สวยอะ
ค่ะสีดำกับสีน้ำเงินกับไอ้เนี่ย
ครับผม
สวยสีเหลืองเนี่ยเหลือป้าจะวางไว้ตรงนี้นะ
อ่าครับผมได้ครับอ่านี่ก็ตู้เตอร์ที่เอามาใหม่นะจ๊ะต้นมงต้นไม้อันนี้ห้องรวมสวยงามเดี๋ยวก็จะมีทีวีตั้งนี่โต๊ะตั้งนี่นะครับผมมีโซฟารอบๆนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องทำงานกันนะครับผมห้องทำงานชั้นสองโอ้ยโต๊ะจ้าบเลยว่ะไม่พอ นี่ต้องเอาอย่างนี้แหละกูว่าอย่างนี้สว่างเลย
วางวางวางแผนกันมาแล้ว
เออเออเออ
แต่จะเป็นแบบเป็นไฟสำนักงานอย่างนี้เลย
อ๋อเออเออ
สว่างเลยอะ
เออไม่เนี่ยเก็บไปได้แต่ว่าเอาไว้เปิดเออ
เก็บเก็บเก็บไว้ไว้ตรงกลาง
เออเอาไว้เปิดตอนแบบ soft soft ตาอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยโต๊ะจ้าบเลย
อันนี้เป็นโต๊ะแบบอ่าสามารถยืนทำงานได้
กดฟาดฟาด
สดชื่น
ทำให้เปลืองไฟมากกว่าเดิม
แล้วสุขภาพดีขึ้นไง
เออยืนทำงานได้
สามารถยืนได้แล้วก็นั่งได้ได้สองอิริยาบถ
อ่าเฮ้ยสวยว่าพอมีโต๊ะแล้วสวยเลยอันนี้ห้องครีเอทีฟอันนี้ห้องตัดนะครับห้อง edit ห้องตัด
ตัดตัด
โอ้ยสวยงามสวยงามห้องครีเอทีฟนะครับเดี๋ยวต้องหาวิธีจัดวางดูว่าจะจัดวางแบบไหนก็ขาดโต๊ะอยู่ดีใช่ไหมขาดโต๊ะวางโมเด็มกับตรงกล้องวงจรปิด
ใช่ ใช่ใช่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้โซฟาได้ซื้อไหมยัง
อย่าง สวยมาก ใกล้เสร็จนะครับผมอาณาจักร ohana นะครับชั้นสามไม่มีอะไรชั้นสามมีห้องนอนชิวๆไม่มีอะไรเลยอ๋อเออประชุมลับอยู่นี่ว่าเดี๋ยวไปพาไปดูห้องประชุมลับนะจ๊ะอันนี้โซนกินข้าวกินข้าวทีวีโอ้โหตู้เย็นพอดีเป๊ะเลยสัส
วัดมาแล้ว วัดกันมาแล้ว
เออนี่ นี่คือห้องประชุมลับห้องดำนะจ๊ะที่เอาไว้ประชุมงานสำคัญสำคัญแล้วก็ละเอียดอ่อน
อยากไล่ไหนห้องก็ไล่กันในห้องนี้แหละ
<laughs> ทั้งไล่ทั้งลับ
ใช่
ไม่มีไม่มีโอ้นี่เป็นไงไฟโอ้โหต้องอย่างนี้เนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยคนมาอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมีม่านมาติดก็สวยแล้วเธอยังกินอับอยู่กินสีอ่ะแล้วเดี๋ยวกูไปหาพรมมาปูนี้เดี๋ยวปูพรมดำก็เป็นห้องดำสำหรับประชุมนะครับผม มีกระดานมียิงโปรเจคเตอร์มีโต๊ะประชุมตรงนี้ก็อยู่เต็มที่ประมาณห้าหกคนมั้ง
แน่นแล้ว
หกคนก็แน่นแล้ว
หกคนก็แน่น
เออสวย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 โอ้โหพี่อันนี้คือคนที่อยู่กับเราตั้งแต่ต้นนะครับ
ดีสังคมสะอาดเมือง
ที่สังคมสะอาด ตั้งแต่ต้นสุดยอดมากหายากช่างแบบนี้โอ้โหนี่ชอบชอบเนี้ยมันดูเสมอดีอ่ะ มันเสมอเรียบ
ปูแบบเสมอเลย
ไกลแล้วเดี๋ยวไกลแล้ว ใกล้ได้เข้าอยู่แล้วนะครับอีกนิดหน่อยอีกเดี๋ยวเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์อีกหน่อยแล้วก็ตกแต่งต้นมงต้นไม้ให้มันน่าอยู่กว่านี้เดี๋ยวมีโต๊ะกินข้าวนี้ตัวค่อนข้างใหญ่ไปกันค่อนข้างยาวไปกันเราไว้นั่งกินข้าวตรงนี้โอเค อัปเดตประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวไปดูอัปเดตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของช่อง ohana นะครับผมเดี๋ยวถ่ายให้ ohana ด้วยนะเพราะว่ามีสปอนเซอร์สปอนเซ่นะครับผมโต๊ะเต๊ะที่ต้องถ่ายให้เขานะครับผมหรือใครอยากเข้า AO ก็เข้าได้เลยนะจ๊ะ <laughs> โอเควันนี้ครับผมกับวันที่ฝนตกชุ่มฉ่ำเดี๋ยวก็มีงานต่อนะครับผมมีประชุมอุ้ยเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดมีงานต่อมีประชุมต่อนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวฝั่งไอ้ดิวก็ไปเติมไฟห้องชั้นสองทุกคนมีหน้าที่มีงานกันหมดนะครับผมโอเคข้ามไปก่อน เอาชิบ เฮ้ยฝนตกก็ทำอะไรลำบากมากเลยเมื่อกี้ไปทำเรื่องธนาคารมานะจ๊ะไปทำเกี่ยวกับ ธุรการทางการเงินธุรกรรมทางการเงินนะครับโอ้ฟ้าฟ้าร้อง สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตบล็อกครับอนุญาตบล็อกนะครับ
เอาเลยมึง
สวัสดีครับสวัสดีครับไปไปธนาคารมา
จริงป่ะไปไหนไปปล้น
ไม่เขาจับล็อกล็อกหลัง นี่พี่พีทนะจ๊ะ
สวัสดีครับผม
มาทำอะไรครับ
มาทำอะไรครับมามาทำไมมาคิดถึงมึงมาไม่ได้เหรอ
โอ้โหไม่เคยมาเลย ไม่เคยมาเลย
ห้าปีที่ผ่านมา
ใช่ไม่ไม่รอมาออฟฟิศใหม่ออฟฟิศใหม่อยู่ฝั่งโน้น
อันเนี้ยจะเสร็จแล้วใช่ป่ะ
ใกล้แล้ว
เห็นเขาบอกคลองสามมีร้านดีร้านหนึ่งอยู่เราจะมาพอแล้วแหละ
โอ้โหจากกรัมเท่าไหร่นะ
จากกรัมละเจ็ดร้อย
เหลือเท่าไหร่ตอนนี้
สี่สิบ
คือขายดีแหละ
เป็นยังไง
อ่าใช่ครับ
ว้ายเอาแล้ว
จะดับแล้ว
ไม่เพราะว่าห้างใหม่มืดตื้อเลย แสดงว่าน่าจะไฟดับเราก็ถ่ายกันแบบเป็นแบบ The Ghost สาวขึ้น อ๋อเป็นแมกนีโต้แทนเหรอไม่หลอนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไม่เคยเป็นแบบนี้นะ อุ้ยพวก edit เป็นไงบ้างไม่รู้เนี่ยขึ้นไปดู edit ก่อนนะ
อะไรขึ้นฮะ
อยากเห็น edit ทำงานอะ
ครับ
edit save งาน
งานก่อนเฮ้ย
edit save งาน edit save งานยัง
ไม่ทันแล้ว
edit save งานแล้ว ไม่ทันเหรอ โอ้แตกครับใครแตกวะครับ
แตกแตกไปเยอะ
หมด
รอดครับรอดรอดรอด
หมดตี้ครับหมดตี้
ไม่ไม่หมดรอดรอดรอด
เฮ้ยน้ารอดปะเนี่ย
อ๋อ
รอดครับ
อุ้ยเหมือน Stranger เลยอะเหมือน Stranger จริง
เดี๋ยวเปลี่ยน
ขอโทษค่ะ
พี่เป็นแดกหม้อแปลงผมไม่โดนแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
รอเรานานเลยนะ
ว่าคนที่อะไรแดกหม้อแปลง
ไม่กลับแล้วเหรอ
อ๋อเมียพี่ป้องขยับมาชิดๆพี่อุ๊ดนิดนึงครับ
หนึ่งสองสามคนแล้วฮึบพร้อมกันเออหนึ่งสองสาม
เฮ้ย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 ดู
เฮ้ยเค
เออกูดูของมึงดูของมึงนี่มึงก็มีไอ้เหี้ย
แล้วกูจะอวดมึงว่าไงเนี่ยมึงก็มี
เหี้ย
ก็ดูของมึงบ้างดิ
ก็ถ่าย
มีป่ะมีป่ะมีมีมี
เฮ้ยส่งเขาดื่มบ้าง
เออ
หนึ่งสองสามถ่ายฟีด
แหมพร้อมเพียงกันเชียว
มันไม่ได้ไม่ไม่นัดเออแล้วตอนไหนเอาหนึ่งสองสามถ่ายฟีดหรือว่าถ่ายฟีดหนึ่งสองสาม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามรับตอนนี้อะไร
พร้อมกันถ่ายฟีด
ได้ไหม
โอ้หน้า
ได้แต่ว่ากระชับกว่านี้นิดนึง
โอ้หน้าแม่งเป็นโฟอีฟไปเลย
เพราะมันจะไปต่อกันเลยหลายคน
โอหน้าเป็น
พี่อาร์มขยับเข้ามานิดอีกนิดนึงครับโอเคครับหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เขานับสิ
เขานับ
ถาม
เขานับเลย
เออ
รู้เลยโยน
เออ
ก็โยนตาม
speed ครับ
อ่ะพร้อมนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ไม่ทำ
แล้วทำไมไม่ทำ
มันจำแค่สามสองหนึ่งพี่นับถึงสองสาม
พี่นับ
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
พี่ไม่ผมตกข้อมูลผิด
ไอ้นี่นั่งเอ๋ย
โอเคโอเค
หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งมันยากยังไงวะตอนนี้คนนี้คนนี้เพื่อนโง่หน่อยนึง
ไม่ไม่
เพื่อนเพื่อนโมเพื่อน
เพื่อนโง่มันไม่ทำจริงๆไง
เอามา
นะไป
สามสองหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยไหมเอายังเอายัง
เอาดิเอาดิ
สามสองหนึ่งถ่าย
กลัวไม่พอ
ไปอย่างเงี้ยเลย
ไปแล้วผีตีปิดไฟไหมล่ะไฟตัวเดียว
ปิดไฟแล้ว
อ่ะลอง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 
เราปิดเราปิด
เป็นเรื่องเลยกูกูเลยกู
ลองลอง
โอ้ยน่ากลัวเลย
ไม่ไม่
ดูเป็นงานเป็นงาน
แต่ว่าเปิดเปิด
โอ้ยเอาเอาไป
พอไฟกระพริบก็ไม่โรฮิงญาก็กำเริบ
ผมว่าแล้ว Stranger Things มาแน่
ใช่
เดโมกอร์กอนมาแน่
Stranger ต้องตาเหลือกด้วย
เดโมกอร์กอนเนี่ยมาแน่
ตาเหลือกเฮ้ยน่ากลัว
โดนบีบคอไง
dark dark dark
ไถแป๊บเดียวนะพี่ไถวิสองวิแล้วก็มาเลย
เห็นที่อาบอกนะเอาแล้วก็เอออ่ะพร้อม
speed ครับ
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยเอา
ถ่าย
ครับ
วิธีน่าจะทำเลยนะพี่แหละ
โอเคนะ
เอาเหมือนเดิมดีไหมพูด
ไม่ได้อาร์มเดี๋ยวเรากลับไปดูคลิปเรากับพี่พีทเมื่อห้าปีที่แล้วไง
เฮ้ยเอาทุกคนเก็บข้าวให้หมดเลยพี่มาเอาเก็บข้าวไว้
เอาในตู้เย็นเก็บไว้หมด
เจอเราโอหน้าได้ที่งานแข่งจริง
มานะจ๊ะมาเจอกันนะจ๊ะ
มานะ
มีเพลงร้องไหมจ้า
อุ้ยเพลงอ่ะ
ซ้อมไหม
O H A N A ohana เว้ย O H A N A ohana เว้ย
O H A N A ohana เว้ย O H A N A ohana เว้ย
นี่แหละวันจริงก็ประมาณนี้แหละโล่งอย่างเงี้ย
คนคนกำลังคนกำลังจะโดนเบ้าเลย
เขาก็สนุกเลยนะไปดูโฟอีอุ้ยไปดูโฟอี ไปดูด้วยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวป้องบอกได้ว่าจะเอา
ของใครอะพี่ ขอจับสักทีได้ไหมหนูไม่เคยเห็นเลย
ใช่
อันนี้ได้มาตอนที่
ตัวเพลงให้เขา
กล่องละแค่ห้าร้อย
แต่ตอนนี้พี่
หนูไม่กล้าซื้อแล้ว
เพลงหลัก ohana กับเพลง
พ่อค้าพ่อค้า
และสีเดียวกันกับลิซ่าเลยอะ
อันนี้แพงละ
ไม่รู้ไง
เวลาลาพี่ก่อน บีดีนะครับบ๊ายบายนะครับเจอกันนะจ๊ะ จ้า
คือเราฟิตใหม่ดิ
เออเดี๋ยวมา
บอกเขากินอะไรมาเลยนะ
พี่จ๋าเดี๋ยวจะมีออฟฟิศใหม่เดี๋ยวชวนมา
ไปเลย
แต่รบกวนพี่กินอะไรมาก่อนนะ ไม่มีอะไรกิน
อะไรบอกเลย
ได้พี่มานะมานะ
หยอกเล่นนะมีของกิน ไอ้ป้ามันไหนก็พูดอ่ะ
เออขี้อ่ำเลย
ให้กินอะไรมาก่อนเลยนะ ประมาณนี้ประมาณนี้โอ้ไฟแป๊บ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 
เออ ไฟไม่แตกไม่เลยเว้ย
ไม่ไฟแตกก็ถ้าคนในเนี้ยปาแตกเลย เนี่ยไกลแล้วไกลแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้ว
ไกลแล้วพี่
เผลอหน่อยเลย
อุ้ย เฮ้ยทำไมคุณเตะไม่โดนวะ
ยึบ ฮอปฮอปยึบ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรวะโคตรโหดอ่ะ
ฮะ
เอ็นเอ็นเหรอ ดูดูเอ็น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 
โอ้กระเบี้ย
อ่ะสองคนเล่นกันสองคนไอ้เหี้ย
เก่งเหลือเกินไอ้เหี้ย ไม่เอาอะไรดีไม่เอาดีนะนะฟุตบอลไม่ตัด
บอล
โอ้ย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 จบจบจบโอ้โห
ไอ้เหี้ยจะล้มด้วย
ขนมพังหมดเลย
กางเกงเฮ้ยมีคอลเลคชันเลยครับกางเกงคุณภาพดีว่ะกางเกงกางเกงเลยเนี่ยโอ้โหคุณภาพดี
เกงจะดีเลย
กางเกงกูไม่ใช่กางเกงกีฬา ไอ้เหี้ย
คุณภาพไม่ได้อ่ะโอ้โห
เหี้ยลูกจอเป็นเก่า
กลับมาในเช้าเลย
กางเกงที่เอามึงเอามาขนาดนี้ไอ้เหี้ย
โอเคครับ จบแบบกางเกงเป้าแตกนะครับ แต่โคตรใหญ่อะโอเคครับผมทั้งหมดทั้งมวลน่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะที่พี่พีทมาออฟฟิศผมนะผมมาเพื่อที่จะถ่ายโปรโมทนะครับโปรโมทอะไรสักอย่างผมขอไม่บอกแล้วกันครับผมติดตามที่เพจพี่พีทหรือ IG หรืออะไรสักอย่างของพี่พีทส่วนตัวได้เลยนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปนี้แล้วกันนะครับผมช่วงท้ายคลิปแบบนี้ผมก็จะเอาไอเดียผมไปเจอมาไปอ่านมาหรือฟังมาเอามาแบ่งปันกันนะครับวันนี้ก็ไปถ่ายออฟฟิศให้ดูนะครับก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่เราแล้วก็เพื่อนๆสามารถสร้างสิ่งนี้กันขึ้นมาได้นะครับสิ่งที่ผมเดินทางมานะครับผมมันไม่ได้ตรงตามเป้าหมายเป๊ะหรอกนะครับมันมีเลี้ยวมันมีแวะมันมีหมุนกว่าจะถึงเป้าหมายนะครับอยากจะฝากบอกทุกคนว่าจง แน่วแน่กับเป้าหมาย แต่ยืดหยุ่นกับวิธีการนะครับ เป้าหมายเราไม่เปลี่ยนแปลงครับ แต่วิธีการเราเปลี่ยนแปลงได้ครับ อย่าหวังผลลัพธ์ใหม่ๆกับวิธีการเดิมๆนะครับ ขอบคุณมากที่ดูจนจบ vlog นี้ครับ ติดตามใหม่ที่คลิปหน้าเลยนะฮะสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ บ๊ายบาย ผ้าเช็ดหน้ายังขายอยู่นะครับ ไปซื้อได้ที่เพจนะครับ บ๊ายบาย